ประกาศโค้ด เอส ที่ตึกศัลยกรรมชายชั้น
ปฏิบัติหน้าที่ครับ
เหลือหน่วยงานภายนอกค่ะ
ของโรงพยาบาลถอนกำลังลงมารายงานตัว
และท่าน
กองบัญชาการ
ผอแผนจะแจ้งที่งานประชา
ขอให้ทีมช่างฉุกเฉิน ช่วยตัดระบบไฟฟ้าและระบบก๊าซของโรงพยาบาลณตึกศัลยกรรมทราบ
กรรมชายชั้นสี่ค่ะ ประกาศโค้ด เอฟ หนึ่ง ที่ตึกศัลยกรรมชายชั้นสี่
ดำเนินการลำเลียงผู้ประสบเหตุลงมาครับ
ของโรงพยาบาลสมเด็จ
ตอนนี้ครับเดี๋ยวรอชุดดับเพลิงและก็ผจญเพลิงของเทศบาลที่จะมาช่วยเราครับ
ดิฉันเห็นควรว่า
สารว่าจากทีมเทศบาลกำลังเดินทางเข้ามาถึงกับท่านบริการครับคงอีกสักครู่คงเข้าถึงพื้นที่ครับ
วันยี่สิบสี่นี้เปลี่ยน
ให้แจ้งเครือข่ายนี้รับผิดชอบเกิดเหตุเรียบร้อยแล้วรวมทั้ง
ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยชำนาญการเทศบาลเมืองสระแก้ว
ทางทีมมาทั้งหมดแปดคนนะคะประกอบด้วยแพทย์
ผมพันตำรวจเอกเอกนันท์หูแก้วผู้กำกับจรรวมหกนายบริการพื้นที่เส้นทางการจราจรปิดกั้นการจราจรไม่ให้เกิดเหตุ
กู้ภัยภายในอาคารจำนวนหกชุดครับเจ้าที่ดับเพลิงจำนวนสี่นายครับ
ตึกผู้ป่วยต่างๆนะคะที่ลงมาแล้ว
การองค์กรส่วนท้องถิ่นครับช่วงเวลานี้ครับ
อัชราคำสิงห์นอกตำแหน่งหัวหน้าสำนักปลัดเทศบาลเทศบาลตำบลท่าเกษมได้นำเจ้าหน้าที่จำนวนสี่นาย และรถดับเพลิงจำนวนหนึ่งคัน
งานสถานการณ์ครับตอนนี้ ไฟได้ไหม้อาคารอุบัติเหตุมีผู้ติดค้างอยู่ในอาคารอยู่ ที่สิบรายครับผม
ประธานในการที่จะประสานมทบในการขอกำลังพลมาช่วยขนย้ายผู้ป่วยครับ
คุณกิจเลิศ รักษาการหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสระแก้วขออนุญาตรายงานตัว แล้วก็ขออนุญาตประสานกับที่สิบเก้าครับ
เพื่อขอรับการสนับสนุนกำลังพลครับ
สวัสดีครับกลุ่มบรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่สิบเก้าครับพันเอกสรายุทธยอดปิ่นทองรักษาครับ
สิบเอขอปฏิบัติครับ
เต็มกำลังและความสามารถนะครับขอบคุณครับ
ค่ะมีพยาบาลหกคน มีผู้ช่วยเหลือคนไข้สามคนคนค่ะ เจ้าหน้าที่ทั้งหมดมีพยาบาลสี่คน ผู้ช่วยเหลือคนไข้สองคนค่ะ นำลงมาได้สิบเอ็ดคนค่ะ ติดค้างเหลือสองคนค่ะ ขณะนี้ทุกทุกคนอพยพไปยังที่ปลอดภัยเรียบร้อยแล้วค่ะ ชายชั้นหนึ่งนะคะ มียอดผู้ป่วย สี่สิบสาม คนค่ะ
ขณะนี้เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่ชั้นสี่อาคารยุรกรรมชายนะครับเ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงของ ท้องถิ่น หลายหน่วยงานได้ขึ้นไประงับเหตุแล้วครับแต่ขณะนี้ยังควบคุมเพลิงไม่ได้ครับ
ตำรวจ ศูนย์บัญชาการภัยอำเภอของอำเภอเมืองสระแก้วนะครับขอให้ทุกภาคส่วนระดมสรรพกำลังแล้วก็ขอให้ฝ่ายเลขาเนี่ยประสาน ทรัพยากรที่ข้างเคียงนะครับที่มาช่วยควบคุมสถานการณ์ให้เรียบร้อยโดยเร็วครับ
ประสานงานเรียนเชิญท่านนายอำเภอในการเป็นประธานที่ประชุมเพื่อประชุมบอลลูมในครั้งนี้ครับขอเรียนเชิญครับ
สมเด็จพระยุพราชสระแก้วท่านนายกเทศมนตรีที่สิบเก้าตำรวจทหารแล้วก็ ทุกภาคีเครือข่ายนะครับศัลยกรรมชายที่เป็นจุดเกิดเหตุนะครับ ควบคุมสถานการณ์ให้ ลุล่วงโดยเร็วนะครับ
ครับ ผมนายแพทย์สมคิดยืนประโคนะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลยุพราชสระแก้วนะครับขออนุญาตรายงานสถานการณ์นะครับตอนนี้สถานการณ์ไฟไหม้ก็ลุกลามจาก สัญญ ตึกศัลยกรรมชั้นสี่นะครับลามไปที่ตึกอายุรกรรมนะครับ
ให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วทราบเบื้องต้นซะก่อนนะครับ ก็นะครับ ขออนุญาตเป็นเสียงโทรศัพท์แล้วกันนะครับ สระแก้วนะครับที่ตึกศัลยกรรมชายชั้นสามชั้นสี่นะครับแล้วยังไม่สามารถควบคุมเพลิงได้และยังมี ผู้ป่วยติดค้างอยู่ใน ตึกด้วยนะครับจึงขอรายงานสถานการณ์เบื้องต้นให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วทราบครับ
ครับเอ่อแล้วไปประสานทางเอ่อ ศูนย์ปภทางปราจีนไปหรือยัง
ครับครับฝ่ายเลขาคือสำนักงานปภจังหวัดได้ประสานศูนย์ปภเขตสามแล้วก็ตลอดจน
เออ
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตลอดจนหน่วยทหารที่อยู่ในพื้นที่ครบทุกหน่วยแล้วครับกำลัง
ไอ้ทาง ทางกองบินกองบินสามด้วยนะ กอง
เตรียม ทรัพยากรที่จะมาร่วมในการควบคุมสถานการณ์ในครั้งนี้ครับ
ประสานไปโดยด่วนเลยครับเพราะเพราะกว่าจะมาถึงก็ต้องใช้เวลาอยู่นะที่กองบินสามด้วยขอสนับสนุนอากาศยานไร้คนขับนะครับ
ครับ ได้ครับได้ครับเดี๋ยวจะประสานทางกองบินสามอีกทางหนึ่งครับผม
ครับครับขอบคุณครับท่านนายอำเภอ
จะเดินทางมาถึงสถานที่เกิดเหตุค่ะเพื่อที่จะบอกว่าศูนย์บริการบริหารจังหวัดนะคะ แล้วก็ทางท่านนายอำเภอท่านผอโรงพยาบาลนะคะหน่วยเผชิญเหตุ
เมื่อช่วงนี้ชุดดับเพลิงของเทศบาลเมืองสระแก้ว มีหนึ่งชุดนะครับก็กำลังฉีด
อันนี้มีเพลิงยังไม่สามารถควบคุมเพลิงได้แล้วก็มีการลุกลามไปยังอาคารยุรกรรมด้วยและยังมีผู้ป่วยติดค้างอยู่ที่ชั้นสามและชั้นสี่ประมาณสิบห้ารายครับขณะนี้ชุดผจญเพลิงแล้วก็หน่วย ผู้ชีพกู้ภัยของสว่าง มูลนิธิกู้ภัยสว่างนะครับได้เข้าไปดำเนินการอยู่และแต่ผมได้ประสานให้ทางศูนย์ปภเขตสามแล้วก็กองบินสามได้จัดทรัพยากรแล้วก็อุปกรณ์มา สนับสนุนเพิ่มเติมแล้วครับ
สาธารณเขตสามปราจีนบุรีประสานรับการสนับสนุนรถหอน้ำขอรับการสนับสนุนรถการบุกวังน้ำเย็นโรงพยาบาลวัฒนานครและโรงพยาบาล
บุรีได้นำเจ้าหน้าที่ชุดเผชิญสถานการณ์ครับ
ก็ตอนนี้นะคะรถสำหรับ
ข้างใดข้างหนึ่งเครื่องมันจะล็อก เพราะฉะนั้น
และในระหว่างนี้ค่ะทางกองบินสามนะคะด้านบนค่ะทุกท่านมองไปที่บนดาดฟ้า
ผมนาวาอากาศตรีณัฐรินทร์สมบูรณ์ได้รับคำสั่งผู้บังคับการกองบินสามให้ นำหมวดอากาศยานไร้คนขับกองพันอากาศโยธินกองบินสามมาสนับสนุนการปฏิบัติ การกู้ภัยอาคารสูงแบบนี้พร้อมแล้วครับ
ครับขอบคุณมากครับเนาะก็ช่วยดูว่าเผื่อมีเห็น คนเห็นอะไรอยู่ในแนวนี้ก็ก็แจ้งทางไททางโรงพยาบาลทางท่านนายอำเภอทีมนะครับเพราะว่าบางทีเราก็อาจจะมองไม่เห็นแต่ในณเวลานี้เนี่ยมีคนติดค้างอยู่ข้างในนะครับแล้วก็มีคนที่เข้าไปช่วยเหลืออยู่นะครับก็ฝากทางกองบินช่วยบินวนดู ทีมนะครับแล้วมีอะไรก็ให้รายงานโดยตรงแล้วกันนะครับขอบคุณครับ
นะครับก็จะได้เข้ารายงานสถานการณ์กับท่านผู้
สวัสดีครับแล้วก็ได้สนับสนุนรถเครื่องกำเนิดห้าร้อยกิโลวัตต์แล้วก็จ่ายให้กองบริการแล้วก็รถ
ในโอกาสนี้ครับก็ขอเรียนเชิญ ท่านครับชี้แจงปัญหาแล้วก็ แก้ไขอย่างไรนะครับ สถานการณ์ที่สองคือส่วนแล้วยังติดค้างจำนวน ยี่สิบเก้า รายนะครับก็ให้ชี้แจงกับท่านรองว่าจะดำเนินการอย่างไรนะครับ
ปลาตองแยกสายจันหรือแยกสระแก้วเลี้ยวซ้ายเข้าด้านหลังจราจรที่ตำรวจจราจรได้อำนวยความสะดวกการจราจรเรียบร้อย
ครับไม่สามารถที่จะลงมาได้เนื่องจากว่าไฟได้ลุกลามแล้วก็ต้องใช้รถกระเช้านะครับก็อยากให้ทางด้านปภเขตกิจนะครับ ครับครับขอบคุณมากนะครับ
เราช่วงนี้นะครับก็เป็นการดำเนินการจากที่ต่างๆนะครับ สำหรับรถที่ท่านมองเห็นอยู่นี้กับกระเช้า ช่วงนี้นะครับหัวหน้าหน่วยดับเพลิงการใช้รถหัวน้ำสูง ได้ยี่สิบสี่เมตร และรถต่ำกว่าระดับพื้นหนีภัยแล้วก็ หนีภัยจากอาคารสูงนะครับเป็นแบบที่เป็นได้ครับจากชั้นที่สาม
เลยครับ
อยู่ข้างบนนั้นจำนวนอีกสี่รายนะครับขอรับ
เขียว แดงไปหมดแล้วเขียวเล็กน้อยเนี่ยเหลือเนี่ยครับ รถมาแล้ว
<laughs> ครับช่วงนี้เหลือผู้ป่วยที่นี้นะครับประเภทนี้ไม่สามารถที่ปรากฏว่าบันไดชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองนั้นไปได้นะครับ ความพร้อมที่คณะได้ทำการฝึกซ้อมในการป้องกัน ก็รายงานว่าสามารถที่ แล้วก็ไฟก็ได้สงบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ช่วยเหลือในภารกิจนะครับของทาง ตอนนี้นะครับ นะครับ ขอประชาสัมพันธ์นะครับเป็นผู้ป่วยที่ฝากโทรศัพท์
ได้ดำเนินการได้อย่างรวดเร็วโดยเจ้าที่พนักงานสอบสวนได้นำรถออกจากที่เกิดเหตุในส่วนรถของดับด้านหลังโรงพยาบาลเหตุการณ์ปกติทั่วไปครับ
ประเทศหนึ่งรายว่าบ้านอยู่บ้านเลขที่อะไร
ใช้โดรนในการถ่ายภาพมุมสูง สามารถส่งสัญญาณภาพแบบเรียลไทม์ได้ตลอดห่วง
เมืองจังหวัดสระแก้วครับ
โชคดีมากเลยฝนไม่ตก
รับภารกิจ
ผู้บัญชาการการผู้ตรวจทราบ
ครับ ก็ดีนะครับฝ่าย กองบินก็น้องประชาชนที่อาจจะบาดเจ็บหนักหรือบาดเจ็บเล็กน้อยนะไม่มีการได้เสียชีวิตนะครับก็ขอขอบคุณทุกๆฝ่ายไว้ ในโอกาสนี้ครั้งหนึ่งนะครับก็ขอ ปิดสถานการณ์ณวันแบบนี้เลยนะครับ